สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 13 กรกฎาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ3กับ6 4กับ7 30 31 33 36 37 60 63 64 67 68 360 033 637 แล้วก็034 เนาะ จับคู่ก็36 63 47 74 67 76 เนาะ พิเศษ 1กับ4 3กับ6 10 13 14 16 40 42 46 47 1 4 2 3 6 0 3 6 4 0 3 3 จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ1 4 4 1 3 6 6 3 4 6 6 4 เสียงเราแทบจะไม่มีแล้วเนี่ย ปกติ5กับ8 1กับ4 5 0 5 1 5 4 5 8 8 0 8 1 8 2 8 5 5 8 2 8 1 5 5 1 1 4 2 5 1 4 เนาะ ต่อไป VIP 3กับ6 7กับ0 3 0 3 3 3 4 3 6 3 7 0 0 0 3 0 6 0 7 3 6 0 7 3 6 7 6 0 0 3 3 เฉพาะกิจกับ VIP เด้อวันนี้ ปกติกับพิเศษเนาะ หา เฉพาะกิจกับ VIP นะ แต่เราเน้น จับคู่ลุ้นเอาเด้อทุกแนวทางเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ห่างหายไปหลายวันเด้อ เราไม่ค่อยดี เวียนหัวหน้ามืดแล้วล้ม เย็บหัวคิ้วอยู่เดี๋ยวเราหายปกติแล้วจะทยอยลงนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเด้อ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ